เปลี่ยนแปลงหรือยังไม่มีผลลัพธ์กินสินค้าตัวไหนไปบ้าง กินสินค้าตัวไหนไปบ้างของกระแตกินคอลลาเจนกินไฟเบอร์ ไฟเบอร์นี่คือเป็นคนที่กินหมูกระทะกิน ข้าวมันไก่อะไรเงี้ยกินหนักๆเราก็เลือก กระแตอายุ46แล้วนะ กระแตอายุ46ก็ต้องหาตัวช่วย46เนี่ยเรื่องริ้วรอยเรื่องความหมองคล้ำของผิว อันนี้เลยคอลลาเจนนี่เลย นี่ปุ้ยก็มีรายได้แล้วมีลิงก์เท่ากับมีรายได้ใช่ไหมคะโพสต์คลิปต่อเนื่องทำการตลาดคือเราอะค่ะให้คนนะคะ ให้คนอะมาโหลดแอป ให้คนไปรับคอลลาเจนนะ ไปรับคอลลาเจนของกระแตกิน6เม็ดเลยนะ ต้องการให้สวยทันปีใหม่ เพราะว่าฝ้ากระ ริ้วรอย ฝ้ากระริ้วรอยมันมีผลต่อผู้หญิงเราเนาะผลอายุเท่าไหร่แล้วคะน้องปุ้ย44เนาะ น้องปุ้ย44มีหน้าร้านอยู่ที่101แต่ก็เห็นโอกาส น้องปุ้ยก็ไลฟ์สดทำคลิป Facebook ก็ชื่อคุณปิยาเนาะ Facebook ก็ชื่อคุณปิยา ก็ไปส่องได้รุ่นเดียวกันเลย ใกล้ๆเคียงกันนะคะก็เนี่ยของกระแต46รุ่นเดียวกันเราก็อยากได้เรื่องผลลัพธ์เรื่อง